สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eyes of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณ ในหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมีนา มากันที่ราศีกรกฎค่ะ เรามาดูกันว่าชีวิตคุณช่วงนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ ในการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไป อาจารย์ชอบไพ่ชุดนี้นะ สวยดีแต่ว่าอาจารย์ไม่ชอบมันคือมันตัวเล็ก <laughs> อาจารย์มองไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะ อายุเยอะละแก่ละห้าสิบกว่าละ มองไม่ค่อยเห็น แต่ชอบมันนะไม่ค่อยเอามาใช้ นานๆจะหยิบมาใช้สักทีชุดเนี้ย แต่ว่าชอบของความเป็นสีสันนะจ๊ะ มากรกฎเดี๋ยวขออาจารย์วางไพ่ให้หมดก่อน อ่ะ โอเค เนี่ยเนี่ยเนี่ยสงสัยต้องหาแว่นขยายแล้วล่ะ โอ้ยกรกฎจ๋าไพ่ของคุณใบแรกไปเลยเป็นเดี๋ยวขอส่องก่อน อืม ตาไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย เป็นสิบถ้วยค่ะ อืม มองถึงความสุขครอบครัว ที่บ้านมีข่าวดีอะไรไหม มีคนแต่งงานไหมที่บ้านมีงานบวชงานแต่ง งานรื่นเริงสังสรรค์ค่ะรับปริญญา หรือการรวมตัวกันกับพ่อแม่พี่น้อง การรวมกันเป็นหมู่คณะ การอยู่รวมกันกับครอบครัวที่อบอุ่น ปรึกษาหารือ มีอะไรก็มาแชร์ร่วมกัน อารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ มองถึงสิบถ้วยเนี่ย มันเป็นไพ่ที่ดีมากๆ มีครบทุกอย่างแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความสุขนะคะ เรื่องเกี่ยวกับญาติมิตร พ่อแม่พี่น้อง การพบปะพูดคุยกันอย่างอบอุ่น มีความสุขร่วมกันวงศาคณาญาติเนอคนในสายเลือดเดียวกันนะคะ อืม หากมีปัญหาอะไรก็ตาม คุณยังสามารถจะให้ครอบครัว หรือได้รับความช่วยเหลือกับคนในครอบครัวได้ เช่นเดียวกัน มีความอบอุ่นเป็นพิเศษกับครอบครัวนะจ๊ะ ไพ่ดีอะ เงินก็อาจจะมีเงินมีทองเสียค่าใช้จ่ายไปกับการกิน อืม หรือเงินก้อนโตต้องใช้เงิน ต้องใช้เงินก้อนโตเพื่อรักษาสถานภาพบางอย่าง อืม แต่ว่าก็มันมีเงินแหละ มีเงินก้อนใหญ่ๆ มีโปรเจกต์ใหญ่ๆ มีความมั่นคง นำพาคุณไปสู่ชีวิตที่สวยๆ ในอนาคตค่ะ การเงินดี บอกเลย เป็นไพ่ที่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยช่วงนี้นะคะ บรรยากาศชวนชื่นมื่นสบายใจผ่อนคลายนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมองถึงการซื้ออสังหาริมทรัพย์ ซื้อที่ดิน ซื้อบ้านสวนกระแสชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาไม่มีตังค์กันแต่คุณรวยนะกรกฎ ถ้ามองถ้ามีอยากจะซื้อบ้านก็ได้บ้านอยากซื้อที่ดินก็ได้ที่ดินนะคะโอเคไหมแต่บางทีบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าการเป็นครอบครัวใหญ่ๆมันมีปัญหาวุ่นวายหลายสิ่งหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออบางทีการสื่อสารในระหว่างครอบครัวมันอาจจะไม่ค่อยดีก็ระวังแค่ตรงนั้นเฉยๆนะคะโอ้ยไพ่ของ The Star ไพ่อยู่ในตำแหน่งดีด้วย Page of Wands ช่วงนี้เหมือนคุณกำลังมีความมุ่งมั่นอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างเช่นการอยากได้บ้านการซื้อบ้านหรือการเริ่มต้นชีวิตใหม่กับการไปอยู่กับครอบครัวก็ได้บางคนอาจจะเสียเงินเสียทองเสียเงินไปกับสุขภาพคนในครอบครัวก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ The Star ค่ะช่วงนี้คุณอาจจะได้รับข่าวดีๆข่าวใหม่ถ้าคนจะกู้ซื้อบ้านก็ผ่านฉลุยลักษณะแบบนั้นหรือบางคนอาจจะปรึกษาหารือกับครอบครัวอยากจะไปทำงานต่างประเทศ อยากจะไปอยู่ต่างประเทศไปปักหลักปักฐานอยู่ตรงนั้นก็มีโอกาสเช่นเดียวกัน นะคะไพ่ของการงานของคุณขยับขยายไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะงาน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 ทั้งงานและเงินน่ะกรกฎอ่ะแต่มันมี Four of Cup เนี่ยมันมีสิ่งที่คุณเบื่อเบื่อเซ็งๆบางทีบางทีเราจะรู้ว่าคนที่มีอิทธิพลเหนือจิตใจก็คือครอบครัวครอบครัวให้เราทำอย่างนู้นทำอย่างนั้นทำอย่างนี้มันอาจจะดูอึดอัดไปบ้างหรืออาจจะเซ็งๆเหนื่อยๆกับคนที่มาลิขิตชีวิตเราแต่เขาลิขิตด้วยความหวังดีชีวิตคุณจะดำเนินไปได้อย่างดีนะคะบางคนมีการเปิดร้านค้าใหม่หรือการขยับขยายธุรกิจใหม่ๆเออ โอ้ยไพ่ดีจริงดีดีทีเดียวเลยจ้ะดีทีเดียวดีทีเดียวดีทีเดียวแต่ว่าบางทีคุณก็อย่างเครียดๆเนาะก็มีความเครียดๆถึงแบบเป็นห่วงครอบครัวเป็นห่วงคนในครอบครัวความเจ็บป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างนะคะช่วงนี้ การวางแผนค่ะคุณกำลังวางแผนในบางคนอาจจะคุยกันเรื่องของการลงทุนเอาเงินที่มีไปทำอะไรดีปรึกษาครอบครัวเอาไปทำนู่นดีไหมเอาไปทำแบบนี้ดีไหมเราจะสร้างร้านกาแฟสร้างขยับขยายบ้านเพื่อเป็นร้านอาหารดีไหมเราจะต่อเติมอะไรดีไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนอาจจะต่อเติมบ้านอืม ได้ไพ่ดีจริงๆนะไพ่แบบทุกใบที่เห็น มีใบมีไพ่ไม่ดีไหมมีไพ่ไม่ดีไหม Ace of Wands ก็เป็นไพ่ที่ดีทุกอย่างเป็นไพ่ดีหมดเลยยกเว้นยกเว้นที่ผ่านมาอารมณ์ความรู้สึกของคุณไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่บางทีเขามาบอกเขามาหยิบยื่นโอกาสหรือเขามาบอกอะไรคุณก็อาจจะไม่ได้อยากได้เขามาแนะนำให้คุณแต่คุณก็ฟังไปผ่านๆไปไม่ได้อยากได้ไม่ได้อยากทำตามความฝันของใครอยากเดินตามความฝันของตัวเองอารมณ์ประมาณอย่างนี้เลย นะจ๊ะแต่บางทีคุณก็อาจจะรู้สึกอึดอัดกับครอบครัวเพราะความห่วงใย เพราะครอบครัวคุณอาจจะ control คุณเกินไป โดยที่เขาลิขิตชีวิตเขาไม่ได้ลิขิตชีวิตหรอก เขาให้คำปรึกษาหนักสนับสนุนค่ะ อย่ามองว่าเขาลิขิตชีวิตคุณว่าทำไมต้องกดดันเราด้วยทำไมทั้งต้อง ต้องชี้อย่างนู้นชี้อย่างนี้ให้เราอะไรเงี้ย มองมองถึงมองถึงการที่เขาวางแผนชีวิตนะคะ คุณอาจจะมีเงินพิเศษเล็กๆน้อยๆเข้ามาบ้าง มีเข้ามาบ้าง มีเรื่องที่น่ายินดี มีรางวัลเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นของมีค่า หรือเป็นความอบอุ่นในชีวิตประจำวัน รายได้พิเศษก็เป็นก้อนเล็กๆน้อยๆ เอามาเติมกระเป๋า เออ บรรยากาศเศรษฐกิจแบบนี้ถ้าคุณ คุณแบบสบายใจในเรื่องของการเงินนะ งานด้วย งานด้วยเงิน แต่มีไพ่เสียอยู่ใบเดียวคือสิบดาบ แต่มันอยู่ในตำแหน่งที่แบบ สิบดาบมันอยู่ในตำแหน่งที่ที่มันเป็น สิ่งที่คุณจะต้องแก้ไขอ่ะ อาจจะเป็นความรู้สึกของคุณก็ได้ว่า คุณรู้สึกว่าครอบครัวคุณวุ่นวายเกินไป มันอบอุ่นก็จริง มันดีก็จริง แต่ว่าคุณรู้สึกถึงความไม่อยากทำในสิ่งที่เขาบอกอะไรอย่างเงี้ย ความร่ำรวยหรือบางคนมาอาจจะมาขอหยิบขอยืมเงินคุณก็ได้เลยทำให้คุณอึดอัดก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ไม่ได้สำคัญสักเท่าไหร่ นะจ๊ะ อืม งานดีเงินเดินชีวิตดีดีนะจ๊ะ โอเคไหม มาในเรื่องของความรักค่ะ โอ้แม่เจ้าความรัก บางคนเป็นรักทางไกล บางคนอาจจะเริ่มมองถึงการตกแต่ง การมั่นหมาย การให้ผู้ใหญ่มาเจรจาสู่ขอ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือคนที่มีความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของคุณก็พัฒนารุดหน้าไปไกล บางคนเป็นรักทางไกล เออ อารมณ์นั้น บางคนมีคนมาชอบแต่ก็ไม่เอาค่ะ ไม่อยากได้ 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 คนนี้ไม่ชอบ ฉันชอบคนที่เขาไม่รักฉันนั่นแหละ ฉันชอบแบบนั้น ชอบคนที่เขารักเรา เราไม่ชอบหรอกค่ะ เราชอบคนที่เขาไม่รักเรานั่นแหละ มันดูท้าทายดี <laughs> อ้าวมา คนโสด จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตไหมคะ คนโสดจ๋า คนใหม่ๆ Queen of Swords โอ้โห ดุสักขนาดนี้ ถือ ถือดาบตั้งขนาดนี้ ใครจะเข้ามา โอ้ย Ace of Swords หนึ่งดาบเด็ก เอ่อ หนึ่งดาบ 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 Queen ถือดาบ The High Priestess คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ จริงๆ โอ้ย มีแต่ดาบขึ้นมาอีหนูจ๋า ไพ่ของเราเนี่ย Queen of Wands โอเค ถามว่ามีคนโอ้ย คนเข้ามาเยอะนะ ให้แต่งตัวอาบน้ำปะแป้งรอไว้เลย มีคนเข้ามาความรู้ความสามารถของคุณไม่ธรรมดา แต่ดูดุหน่อย ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยค่ะ บางทีคนเขาชอบคุณแหละ แต่เขาไม่กล้า เขาอาจจะเห็นคุณเก่งเกินไป รวยเกินไป ดูฉลาดเกินไป ดูแข็งเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ ดูแบบ ดูเหมือนจะเข้ามาจีบก็ถือดาบซะขนาดนี้ คนก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามา ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยนิดนึง จริงๆใจไม่มีอะไรหรอก แค่อาจจะดูมีบารมีและเป็นคนดุๆแค่นั้นเอง ใจดีจะตาย เออ โอเคไหมอ่ะ ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะชัดเจนขึ้นไหม อ่า ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะชัดเจนขึ้นไหม เอ๊ตาอาจารย์ไม่ค่อยดีจริงๆนะเนี่ย King of Wands ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็รักใคร่กลมเกลียวกันดีอยู่นะ ไม่ชัดเจนก็จริงแต่เราเป็นเพื่อนบางคนเป็นเพื่อนกันเพื่อนร่วมงานก็ได้ แอบมองกันอยู่แอบมีใจให้แก่กันพึงพอใจให้แก่กันและกัน แต่ยังคงมีความไม่ชัดเจนหรือว่า มันมองถึง ความสัมพันธ์ที่บางทีเรารักกันแหละ เรารักกันแต่ว่าถ้าจะให้คอมมิตกัน เหมือนรู้สึกดีๆต่อกันแต่มันมีนิสัยที่แตกต่างกัน เออ มันต้องทบทวนดูดีๆว่าความรักครั้งนี้ คุณเขาไม่ดีพอสำหรับคุณหรือคุณไม่ดีพอสำหรับเขากันแน่ นะคะ อืม เขาอาจจะฐานะแตกต่างกับเราก็ได้ มันคงไม่ชัดเจนค่ะ บางคนจบแล้วด้วยความสัมพันธ์แบบนี้ มันมองถึงชอบเรารักเราแต่ไม่ชัดเจนกับเราจบเถอะ อารมณ์นี้ รักสามเศร้าล่ะ ถ้าคุณอยู่ในรักสามเศร้า รักสามเศร้าเป็นยังไงคะ The Hermit อีกแล้วเหรอ อ๋อ The Hermit เนาะ รักสามเศร้า เอ่อ มันจะเป็นเช่นไร รักสามเศร้า รักสามเศร้า The Fool เหรอ รักสามเศร้ายังคงเป็นการที่เรารักใครสักคนและเราไม่ได้รับอะไรตอบแทน Judgment ถูกปลดปล่อยมาแล้วค่ะ บางคนคงเป็นได้แค่กัลยาณมิตร บางคนห่างกันออกมาแล้ว แต่ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังเป็นเพื่อนกันในกลุ่มไลน์ยังไปไปกลับกลับยังหาทางออกให้กับความสัมพันธ์ไม่ได้ เราเหมือนรักเขาเหลือเกิน แต่พอเราเดินออกมาเขาก็มาง้อเราก็วิ่งกลับไป เราบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันนะแต่ใจจริงๆมันไม่ได้เป็นเพื่อนหรอกนะ เพราะฉะนั้นมันเหนื่อยนะ ความรักแบบนี้เหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องตัดสินใจเอาว่าในความรักสามเศร้ารักซ้อน คุณได้อะไรกับความรักครั้งนี้ ได้ตกได้แต่งได้ตังได้ความสุขจริงๆหรือไม่ ความสุขที่แท้จริงค่ะ ไม่ใช่ความสุขที่ฉาบฉวย ไม่ใช่สามร้อยหกสิบห้าวันมีความสุขห้าวัน อีกสามร้อยวัน อีกเอ่อมีความสุขแค่ ห้าวัน อีกสามร้อยหกสิบวันทุกหมดแบบเนี้ย มันก็ต้องเป็นสิ่งที่คุณจะต้องคิด แต่บางคนคิดนะ คิดได้ รู้ได้ แต่ก็ทำไม่ได้ ก็หลายๆคนก็เจอสถานการณ์เหล่านี้ เพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ตัดสินใจเอาเองว่าคุณควรจะไปทางไหน ขอไพ่แนะนำหนึ่งใบ ไพ่แนะนำบอกว่าอย่าโฟกัสกับสิ่งเก่า มีเรื่องต้องเสียใจ อย่าโฟกัสกับสิ่งเก่าค่ะ อย่าโฟกัสกับเรื่องที่คุณต้องเสียใจ เพราะว่าสิ่งดีๆในชีวิตคุณยังมีอีกเพียบ สิ่งดีๆในชีวิตคุณมีมากมาย อย่าไปโฟกัสแต่เรื่องที่คุณแบบโอ๊ยเสียใจจังเลย ไม่สมหวังเลย แต่คุณ lucky love lucky game เพราะฉะนั้นอาจจะมีความสุขในเรื่องของครอบครัว มีชีวิตที่ดี มีเงินมีทอง แต่รักไม่ดี บางคนไม่มี ไม่มีเงินไม่มีทอง แต่มีความรักดี เพราะฉะนั้นได้อย่างเสียอย่างในชีวิตของคนไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะจ๊ะ โอเคไหม อ่า ไพ่ที่คุณควรระมัดระวังก็ใจของคุณที่ยังโฟกัสยังยึดติดกับสิ่งเดิมๆ การหวงแหนกับสิ่งที่มันที่มันไม่นำความสุขมาให้อ่ะ จริงๆนะ เออ เพราะฉะนั้นมั่นอกมั่นใจในตัวเองยืดอก ยืดอกสวยๆเลย ตัวเลือกคุณเยอะมากจะบอกให้เลย เลือกสักคนไอ้ที่เข้ามาน่ะ แต่ว่าแต่ว่าก็เลือกให้ดีเลือกให้ถูกด้วย เพราะมันก็มีคนทั้งดีและไม่ดีที่เข้ามาเหมือนกัน บางคนเข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์ บางคนมาหลอกลวงให้เรารักเราหลงอย่างเงี้ย บางคนมาหลอกเงินหลอกทองเราดูดีๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F A ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ